นักเล่นแร่แปรธาตุแห่งแฮร์รี่พอตเตอร์ เผยแพร่โดยแฟน MTL บทที่ 1245 ความตายอันยิ่งใหญ่ พวกเขาล่าถอยไปแล้ว ทรูแมนซึ่งติดตามการเคลื่อนไหวของกลุ่มพ่อมดแห่งความมืดไปทั่วแผนที่ จู่ๆก็เตือนขึ้นมาเสียงดังว่า ฉันหมายถึงกลุ่มพ่อมดแห่งความมืดที่น่ารังเกียจนั้นถอยทัพไปแล้ว ในความเป็นจริงแม้จะไม่มีคำเตือนของทรูแมนทุกคนก็สามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงล่าสุดได้ ในสายตาของพวกเขาเหล่าดีเมนเตอร์ที่ยังคงวนเวียนอยู่เพื่อก่อกวนทุกคนก็หยุดกระทันหัน หันศีรษะไปมองในทิศทางหนึ่งแล้วรีบวิ่งตรงไปยังช่องว่างที่ประตูโรงเรียนราวกับกระแสน้ำที่กำลังลดลง ซากศพผีไร้เหตุผลกลุ่มหนึ่งถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง และถูกพ่อมดดำทิ้งไว้เป็นอาวุธเพื่อถ่วงเวลาพวกเขา มองไปทางป่าต้องห้าม เซดริกมองไปทางที่เดเมนเตอร์หันหัวมา และประหลาดใจที่พบประกายไฟสีเขียวปรากฏขึ้นเหนือป่าต้องห้าม ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อมดดำและเดเมนเตอร์ล่าถอย คนที่ยิงประกายไฟสีเขียวและทำให้กลุ่มพ่อมดแห่งความมืดล่าถอยนั้นชัดเจนว่าเป็นผู้เสพความตาย จอร์จมองไปที่ประกายไฟสีเขียวบนท้องฟ้าแล้วพูดด้วยคิ้วเล็กน้อย พวกเขารู้ได้ยังไงว่าภารกิจลอบสังหารล้มเหลว หลังจากที่ศาสตราจารย์มักกอนนากันและกลุ่มคนเข้ามาเสริมกำลัง ทุกคนก็รู้ว่าผู้เสพความตายใช้เวลาอย่างมากในการพยายามฆ่าดัมเบิลดอร์แต่แผนทั้งหมดนั้นอัลเบิร์ตได้คาดการไว้ล่วงหน้า และเพิ่งจะล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเมื่อผู้คนประมาณ 12 คนที่บุกเข้าไปในโรงเรียนผู้เสพความตายก็ถูกปราบปรามทั้งหมดแล้ว นายว่าอัลเบิร์ตไปไหนนะฉันคิดว่าเขาจะจัดการกับพวกที่หลุดรอดตาข่ายมาได้ซะอีก เฟร็ดหันไปมองชานาซึ่งส่ายหัวเพื่อบอกว่าเขาไม่รู้ พวกคุณทำได้ดีมาก ศาสตราจารย์มักกอนนากันมองพี่น้องวีสลีย์และกลุ่มคนรอบข้างด้วยความโล่งใจ หากไม่ได้รับการเสริมกำลังทันเวลา แม้แต่พวกเขาเองก็คงจะต้องดิ้นรนเพื่อรับมือกับกลุ่มผู้คุมวิญญาณที่แสนยากลำบากนี้ แม้แต่ศาสตราจารย์ในโรงเรียนก็ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเรียกปาโทรนัสได้ ไม่เป็นไรเราจะเล่นด้วยฉันยินดีที่จะช่วย จอร์จถามด้วยรอยยิ้มนอกเรื่อง ว่าแต่คุณเห็นอัลเบิร์ตไหม เลขที่ ศาสตราจารย์มักกอนนากันเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย จริงๆแล้วเธออยากรู้มากกว่าอัลเบิร์ตทำให้พวกเขากลายเป็นนักบุญอุปถัมภ์แห่งโลกมนุษย์ได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาส่วนใหญ่เพิ่งเรียนจบได้ไม่ถึงปี แถมยังดูได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี เหลือเชื่อจริงๆฉันเกรงว่าการทำความสะอาดความยุ่งเหยิงคงจะยุ่งยาก เซดริกพูดพลางมองดูศพที่อยู่ทุกหนทุกแห่ง อย่างไรก็ตามฉันคิดว่าทุกคนคงดีใจที่ฉันช่วยได้ พวกเขาต้องผ่านการสืบสวนอย่างละเอียดและจัดการกับผีปอบทั้งหมดที่รุกรานฮอกวอตส์ แฮกริดโปรดหาพื้นที่เปิดโล่งและรวบรวมพวกอินเฟอรี่ก่อน ศาสตราจารย์มักกอนนากันหันไปหาแฮกริด ในกรณีที่ดัมเบิลดอร์ไม่อยู่เธอจะต้องรับหน้าที่รองอาจารย์ใหญ่แทน เราจะฝังพวกมันดีไหม แฮกริดเลิกคิ้วถามเขาคิดว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก เพราะมีอินเฟอรี่เยอะเกินไป ถ้าฝังพวกมันตรงๆฮอกวอตส์คงต้องกลายเป็นสุสานแน่ๆ ไม่หรอกฉันเกรงว่าพวกมันจะต้องถูกจุดไฟเผาถึงจะเผาให้หมด ศาสตราจารย์มักกอนนากันส่ายหัวแล้วพูดว่า กูลส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นโดยพ่อมดมืดโดยใช้ศพมักเกิลและปกติแล้วจะใช้ไฟเท่านั้นในการทำลายพวกมันให้สิ้นซาก การทำความสะอาดความยุ่งวุ่นวายหลังการต่อสู้เป็นเรื่องยุ่งยากอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ศาสตราจารย์มักกอนนากันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคณบดีหลายคน แต่ขอให้พวกเขากลับไปเพื่อเอาใจนักศึกษาในวิทยาลัยของตนเอง เพื่อป้องกันไม่ให้นักศึกษาที่ถูกปลุกจากวิทยาลัยแต่ละแห่งก่อปัญหาเพิ่มขึ้นอีก งานทำความสะอาด อินเฟอรี่ได้ถูกส่งมอบให้กับสมาชิกของภาคีฟีนิกซ์และสมาคมป้องกันประเทศ ทุกอย่างได้รับการจัดการอย่างดี แม้แต่ฟิวยังได้รับมอบหมายให้เฝ้าประตูเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนคนอื่นวิ่งออกไปก่อปัญหา สมาชิกสมาคมป้องกันต่างยินดีกับงานหนักที่ต้องกวาดล้างอินเฟอรี่ และในที่สุดพวกเขาก็ได้มีโอกาสสนุกกับการต่อสู้ แม้ว่าเรื่องราวจะดูดุร้ายขึ้นเล็กน้อย แต่มันก็ไม่ได้ขัดขวางความสนุกในการต่อสู้กับมอนสเตอร์ของพวกเขา นี่เป็นโอกาสเชิงปฏิบัติที่เขาไม่เคยมีมาก่อนในชั้นเรียนการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด เพื่อความปลอดภัยชาญน่าคิดว่าควรให้คนหลายๆคนชดใช้ศพนรกพร้อมกัน ไม่มีใครคัดค้านเพราะสุดท้ายก็เพื่อความปลอดภัย ทุกคนคงจะดีใจที่ได้ใช้คาถาที่เรียนรู้มาจากสมาคมป้องกันกับเหล่าสิ่งมีชีวิตสีดำน่าเกลียดน่ากลัวพวกนี้ มันดูน่าสนุกจริงๆ คาถาอื่นดูเหมือนจะไม่สามารถฆ่าพวกเขาได้หมด ลีจอแดนชี้ไปที่ศพนรกที่ไร้หัว พร้อมกับเล่าถึงการค้นพบใหม่ของเขาให้เพื่อนๆฟังอย่างตื่นเต้น มันแทบไม่น่าเชื่อว่าเขาสามารถเคลื่อนไหวได้แม้ว่าจิตใจของเขาจะถูกคำสาปทำลายล้างไปแล้วก็ตาม เพราะงั้นเราถึงต้องใช้ไฟเผาพวกมันให้ตายหมด ชานหน้าเดินเข้ามาใช้คาถาผูกมัด ร่างกายล้มศพนรกเหลือบมองลีจอแดนด้วยความรังเกียจแล้วบ่นว่าเจ้าทำอย่างนั้นไม่ได้หรือไง พวกมันน่ารังเกียจพออยู่แล้ว ลีจอแดนฟาดไม้กายสิทธิ์และลากอินเฟอรี่ที่ถูกมนต์สะกดไปหาแฮกริด ตัวเลขนี้น่าประหลาดใจจริงๆ แฮกริดโยนศพที่ลีจอแดนนำมาลงบนเนินเขาที่กองไว้ข้างหน้าพวกอินเฟอรี่ พวกอินเฟอรี่บุกฮอกวอตส์อย่างน้อยก็หลายร้อยหรืออาจจะหลายพัน พวกนี้มันบ้าจริงๆ พวกนั้นมันบ้าไปแล้วกระทรวงเวทมนต์ควรจะแขวนคอพวกมันให้หมด ความโหดร้ายและเลือดเย็นของเหล่าผู้เสพความตายทำให้ชานน่ารู้สึกหนาวสั่นอย่างอธิบายไม่ถูก กระทรวงเวทมนต์ไม่มีการแขวนคอ ควรจะบอกว่าไม่มีโทษประหารชีวิต ถ้าวิญญาณถูกเดเมนเตอร์ดูดไปก็นับ แต่ตอนนี้เดเมนเตอร์ตกเป็นของชายลึกลับแล้ว ลีจอแดนพูดอย่างห้วนห้วน ถ้านักเรียนชั้นต่ำคนอื่นเห็น พวกเขาคงกลัวจนแทบสิ้นสติแน่ พวกมันไม่ได้เปราะบางอย่างที่คุณคิด แองเจลิน่าลากศพนรก2-3ศพมาและเตือนว่า อย่าขี้เกียจเลยเราจัดการศพนรกไปแล้ว11ศพ เรามีมากกว่าคุณ13 พวกคุณช่างน่าเบื่อจริงๆ ใครอยู่ที่ไหน เมื่อแฮกริดโยนศพนรกลงไปในกองศพ เขาดูเหมือนจะสังเกตเห็นบางอย่าง และหันศีรษะไปมองทางป่าต้องห้ามทันทีแล้วตะโกน เสียงตะโกนของแฮกริดทำให้ทุกคนตื่นตัวขึ้นทันที และทุกคนก็ยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและชี้ไปที่ร่างประหลาดที่ปรากฏตัวออกมาจากป่าต้องห้าม ฉันเอง แฮร์รี่ ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่และมีอะไรอยู่ข้างหลังคุณ หลังจากแฮกริดเห็นชัดเจนว่าบุคคลที่กำลังมาจากป่าต้องห้ามคือแฮร์รี่ เขาก็ตกตะลึงเล็กน้อยเพราะเขาเห็นว่าแฮร์รี่ดูเหมือนจะลากศพอินเฟอรี่หลายศพตามหลังเขามา ไม่หรอกสิ่งนั้นดูเหมือนจะไม่ใช่อินเฟอรี่ แต่เป็นผู้เสพความตายต่างหาก ถูกต้องแล้วผู้เสพความตาย พวกมันพันกันแน่นในเถาวัลย์และแฮร์รี่ก็ลากพวกมันไปตลอดทางเหมือนสุนัขตาย ผู้เสพความตาย แฮร์รี่ดูเหมือนจะใช้เวลานานมากในการตอบสนอง และพูดเบาๆว่า ผู้เสพความตายที่อัลเบิร์ตเพิ่งจับได้ ฉันจะพาพวกมันกลับมาระหว่างทาง ดูสิฉันบอกไปแล้วว่าอัลเบิร์ตจะจับพวกผู้เสพความตายมาใส่หม้อเดียวกันแน่นอน ลีจอแดนพูดพร้อมกับยิ้มให้คนอื่นๆ ตอนนี้ก็เหลือผู้เสพความตายอีกไม่กี่คนที่กระทรวงเวทมนต์ต้องประหารแล้ว ยินดีด้วย ตามที่คุณคำนวณไว้มีผู้เสพความตายหลายสิบคนที่ถูกจับได้ ที่นี่คือที่ซ่อนตัวที่บุคคลลึกลับถูกแทง เป็นไปได้ไหมที่จะจับผู้เสพความตายทั้งหมดของพวกเขา แอนเจลีนาอดบ่นไม่ได้ เธอรู้สึกว่าคนที่ถูกจับได้บางคนคงไม่ใช่ผู้เสพความตาย และคนพวกนั้นก็ไม่ใช่กะหล่ำปลีจีน แล้วจะจับพวกเขาได้มากมายอย่างไร เป็นไปได้มาก ชานาไม่แปลกใจ เหตุการณ์นี้เดิมทีตั้งใจจะโจมตีลูกสมุนของชายลึกลับ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อัลเบิร์ตทำแบบนั้น แฮกริดไม่เคยเห็นแฮร์รี่เหงาขนาดนี้มาก่อน และถามด้วยความกังวลว่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่าแฮร์รี่ ไม่ดีเกินไป แฮร์รี่ลากผู้เสพความตายและเดินต่อไปที่ประตูโอ๊กซึ่งมีเสียงวุ่นวายเล็กน้อยโดยไม่ทราบสาเหตุ เกิดอะไรขึ้นที่นั่น แฮกริดถามด้วยความสงสัย พวกเขาน่าจะรู้ว่าดัมเบิลดอร์ตายแล้ว แฮร์รี่พูดเสียงแหบพร่าเธอเห็นนางวีสลีย์ถ้าเธอตามมาก่อนหน้านี้เธอคงได้เห็นร่างของดัมเบิลดอร์ ดัมเบิลดอร์ตายแล้วเหรอ แฮกริดโต้กลับเสียงดังพลางจ้องมองแฮร์รี่ นายกำลังพูดเรื่องอะไรแฮร์รี่ ศาสตราจารย์มักกอนนากันไม่ได้บอกว่า แฮกริดดัมเบิลดอร์ตายแล้ว แฮร์รี่ส่ายริมฝีปากที่เหี่ยวแห้งของเขา แล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่าว่า สเนปฆ่าดัมเบิลดอร์ไม่นานหลังจากศาสตราจารย์มักกอนนากันจากไป สเนปก็ฆ่าดัมเบิลดอร์ด้วยการลอบโจมตี แฮร์รี่ไม่สนใจสายตาที่ตกตะลึงของคนอื่นๆ และพูดช้าๆว่า พอฉันรีบเข้าไปพวกเขาก็กระโดดลงมาจากหอคอยดาราศาสตร์แล้ว และพยายามจะออกไปจากป่าต้องห้าม แต่พวกเขาก็ยังถูกป่าอัลเบิร์ตขวางอยู่ ไม่เพียงแต่แฮกริดเท่านั้น แต่คนอื่นๆต่างก็ตกตะลึงอย่างมากกับข่าวที่แฮร์รี่บอกมา นี่มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ดัมเบิลดอร์จะตายได้ยังไง แฮกริดพึมพำ สเนปอยู่ไหน เจ้าสัตว์ร้ายนั่นอยู่ไหน ฉันจะบีบกระดูกมันทุกชิ้นด้วยมือฉันเอง เขาหายไปแล้ว แฮร์รี่กล่าว อัลเบิร์ตปล่อยให้เจ้าสัตว์ร้ายนั่นวิ่งหนีไปได้ยังไง ดวงตาของแฮกริดเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ แฮร์รี่ไม่ได้ตั้งใจจะบอกแฮกริดว่าอัลเบิร์ตเป็นคนปล่อยสเนปไป และเขาไม่รู้ว่าจะบอกพวกเขาอย่างไร เพราะเรื่องทั้งหมดนี้ดัมเบิลดอร์เป็นคนจัดการเอง ในความเป็นจริงตอนนี้แฮร์รี่ก็สับสนไม่แพ้กัน บางทีอาจมีเพียงอัลเบิร์ตหรือดัมเบิลดอร์เท่านั้นที่รู้ความจริงทั้งหมด แฮร์รี่จึงไปที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่เพื่อหาภาพเหมือนของดัมเบิลดอร์ และเขาอยากจะถามดัมเบิลดอร์ด้วยตัวเองเพื่อหาคำตอบทุกอย่าง เมื่อเขาผ่านประตูโอ๊กเขาก็เห็นศาสตราจารย์มักกอนนากัน ซึ่งเพิ่งได้รับข่าวการตายของดัมเบิลดอร์จากนางวีสลีย์กำลังเช็ดน้ำตาที่หางตาด้วยผ้าเช็ดหน้าลูกไม้ลายสกอต สเนปหายไปแล้ว ก่อนที่แฮร์รี่จะเดินขึ้นบันไดหิน เขาได้โยนผู้เสพความตายที่ลากไปไว้ข้างๆอย่างไม่ใส่ใจ และพูดกับศาสตราจารย์มักกอนนากันว่า สเนปทิ้งผู้เสพความตายคนอื่นๆ และหนีไปกับมัลฟอย อัลเบิร์ตไม่สามารถหยุดเขาได้ หลังจากพูดจบแฮร์รี่ก็ไม่สนใจสายตาที่ตกตะลึงของคนอื่นๆ และเดินตรงไปที่ประตูไม้โอ๊กไปยังห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่บนชั้นที่ 8 ของปราสาท ที่นั่นภาพเหมือนใหม่ได้เข้าร่วมกับบรรดาอดีตอาจารย์ใหญ่ของบ้านฮอกวอตส์แล้ว แฮร์รี่สูดหายใจเข้าลึกๆปิดประตูห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ มองดูภาพของดัมเบิลดอร์แล้วพูดเสียงแหบว่า ท่านครับผมมีเรื่องจะถามท่าน ผู้อำนวยการคนอื่นๆอีกหลายคนที่อยู่รอบๆต่างฟัง พวกเขารู้ว่าดัมเบิลดอร์จะต้องตายคืนนี้ อย่างไรก็ตามดัมเบิลดอร์ดูเหมือนจะหลับสนิทและไม่ตอบคำถามของแฮร์รี่ อัลเบิร์ตบอกฉันทุกอย่างแล้ว ทำไมคุณถึงปล่อยให้สเนปฆ่าคุณ แฮร์รี่ถามอีกครั้ง ถึงแม้คุณจะไม่บอกฉัน ฉันก็ยังจะได้คำตอบจากอัลเบิร์ตได้ แต่ฉันหวังว่าคุณจะบอกฉันเอง แฮร์รี่คนเราย่อมต้องตายเสมอเนื่องจากการตายภายใต้คำสาปนั้นไม่มีความหมาย ดังนั้นจึงควรเล่นบทสุดท้ายก่อนตายจะดีกว่า บุคคลในกรอบรูปสีทองลืมตาขึ้นอีกครั้ง โดยไม่พยายามแกล้งทำเป็นหลับอีกต่อไป เขาจ้องมองเข้าไปในดวงตาของแฮร์รี่อย่างใจเย็น แล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า จำไว้ว่าต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไว้ก่อน มันสำคัญมาก มันเป็นแค่นั้นจริงๆเหรอ แฮร์รี่ไม่อยากจะเชื่อความจริง แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น ทำไมอัลเบิร์ตถึงปฏิเสธสเนปมากขนาดนั้น สเนปก็ไม่ชอบคุณเหมือนกันใช่ไหม แน่นอนว่าไม่อย่างน้อยก็ไม่เลย แฮร์รี่ยังคงถามความสงสัยของเขาต่อไป เขายังบอกอีกว่ามีตัวเลือกที่ดีกว่า แต่คุณยังคงยืนกรานที่จะเลือกบทที่แย่ที่สุด อัลเบิร์ตดูเหมือนจะรู้สึกขยะแขยงที่คุณเสียสละตัวเองเพื่อช่วยเกตออฟสเนปและมัลฟอย ฉันเพิ่งเลือกถูกต้องที่สุดแล้ว แฮร์รี่ แว่นทรงพระจันทร์เสี้ยวของดัมเบิลดอร์เผยให้เห็นแสงอันอ่อนโยน การตายของฉันอาจให้ประโยชน์สูงสุดได้ ฉันต้องอวดตรงนี้เลยฉันตายอย่างยิ่งใหญ่จริงๆ แฮร์รี่เงียบลงทันที โวเดอมอร์ต้องการให้ข้าตายและเมื่อข้าตายเท่านั้นที่โวเดอมอร์จะผ่อนคลายความระมัดระวังและกลายเป็นคนไร้ยางอาย เมื่อถึงเวลานั้นเขาก็ใกล้จะถึงจุดจบแล้วและโอกาสของเจ้าจะมาถึงสำหรับเซเวอรัสข้าคิดว่าการที่เขายังมีชีวิตอยู่นั้นมีค่ามากกว่า เขาสามารถใช้มันเพื่อสร้างความไว้วางใจจากโวเดอมอร์ เขายังสามารถทำงานเป็นสายลับและช่วยเหลือนักเรียนฮอกวอตส์เมื่อจำเป็น คุณแน่ใจเหรอว่าสเนปน่าเชื่อถือ แฮร์รี่ขมวดคิ้วและพูดเสียงแหบ แต่อัลเบิร์ตบอกว่าสเนปไม่น่าเชื่อถือ นั่นเป็นแค่อคตินิดหน่อย ดัมเบิลดอร์ปลอบใจ ในบางเรื่องเซเวอรัสก็ยังไว้ใจได้ แล้วเดรโก้มัลฟอยล่ะ แฮร์รี่ถามอย่างมีเลศนัย เขา คุณมัลฟอยเป็นแค่เรื่องบังเอิญ คุณลองคิดดูสิว่ามันเป็นความเห็นแก่ตัวเล็กๆน้อยๆของการเป็นอาจารย์ใหญ่ไม่มีใครอยากเห็นนักเรียนของตัวเองหลงผิดหรอก ดัมเบิลดอร์อธิบาย แต่เขาเกือบฆ่าเคที่ แฮร์รี่เตือน ถ้าเคที่ตายเพราะคนบริสุทธิ์เธอจะยังเข้าข้างมัลฟอยอยู่ไหม แต่เคที่ไม่ตายนะ แฮร์รี่ ดัมเบิลดอร์พูดเบาๆ ใช่แล้ว Reading Book www.ukanshu.com โชคดีที่เคที่ยังไม่ตาย แฮร์รี่พูดช้าลงและพูดขึ้นอย่างกระทันหัน ฉันคิดว่าคุณควรจะยอมรับข้อเสนอของอัลเบิร์ตนะ ความไม่เหมาะสมของเขาอาจฆ่าคนจำนวนมากได้ ดัมเบิลดอร์ไม่ค่อยมองโลกในแง่ดีกับแนวทางของอัลเบิร์ตเท่าไหร่นัก เพราะท้ายที่สุดแล้วโวเดอมอร์ก็บ้าไปแล้วแม้ว่าพลังของเขาจะถูกกดทับโดยกระทรวงเวทมนต์และชุมชนเวทมนต์อังกฤษทั้งหมดจะลุกขึ้นมาต่อต้านเขา แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้สูงที่วงเวทมนต์อังกฤษจะถูกกดทับมากขึ้น พ่อมดผู้พัวพันกับสงครามครั้งใหญ่ครั้งนี้จะควบคุมไม่ได้ในตอนนั้น ดัมเบิลดอร์ซึ่งเป็นศัตรูกับโวเดอมอร์มานานหลายปีรู้ดีกว่าใครๆว่าการจะเอาชนะเขาโดยตรงจากแนวหน้านั้นยากเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นดัมเบิลดอร์ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดเรื่องบ้าๆอะไรบ้างหากเขาผลักคนแบบนั้นจนมุม ในกรณีนั้นคงจะดีกว่าที่จะแลกชีวิตสุดท้ายของตนเพื่อชัยชนะที่เป็นไปได้อีกครั้งหนึ่ง ดัมเบิลดอร์เชื่อว่าแฮร์รี่จะสามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้ภายใต้การจัดการของตัวเอง และแม้ว่าแฮร์รี่จะล้มเหลวในท้ายที่สุด อัลเบิร์ตก็จะออกมาทำความสะอาดความยุ่งวุ่นวายนั้น